ยังไงบ้าง
นี่ยังคิดไม่ออกนะว่าบทลงโทษจะเป็นอะไรแต่พูดเลยว่าไม่ปราณี
ไอ้สิ โอ้
ผู้แพ้ของเกมนี้ก็คือต้องปั่นจิ้งหรีด 20 รอบตรงนี้
หายเมายัง
ยัง
มันแกว่งด้วยนะ
จะฆ่ากูเหรอ
พายอิงไม่ใช่เรื่องยาก
พอแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NanIngFriendies วันนี้เลิกงานแล้วไปไหน
เฟรนดี้ วันนี้อยู่ไหน วันนี้พามาเที่ยวงานวัด
เห็นแสงสีด้านหลังได้ไหม นี่คือสิ่งที่ใจเรียกร้องมานาน เดินวัดครั้งล่าสุดเดินงานวัด
เดินวัด ไปงานวัดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ตืดไปงานวัดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ โอ้โห คิดนานมากเลยนะ
รู้ใช่ไหมว่างานวัดคืออะไร
รู้
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันแล้วก็กิจกรรมน่าจะเยอะ
วันนี้ ใช่ วันนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมแล้วก็บทลงโทษให้เล่นสำหรับผู้แพ้ด้วย
ดวลปืนกันดีกว่า
ดวลปืนบทลงโทษอะไร
คานกลับแบบนี้โอ้ยอกยอกยอก อายเขาเดี๋ยวดูอีกที
เดี๋ยวดูอีกทีว่าบทลงโทษจะเป็นอะไร ไปค่ะ
ไป
เพิ่งเคยเห็นนกกระทาที่แบบตัวอย่างเงี้ย ของกินเยอะอยู่นะ อ่ะรับแล้วหนึ่ง รับไปแล้วหนึ่งไปจังวะ
แกะไงวะ กูแกะไม่เป็น
เอาให้เนื้อยังอยู่นะ เราจะไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด เกลื่อนกลาด
ใส่เนี่ย
อ่ะแก้ปัญหาไป ก่อนที่เราจะไปเล่นใดๆก็ตาม เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่ วัดก่อนนะคะ ป้อนนม
กระต่ายกินอันนี้ด้วย
ป้อนให้กระต่าย
คุณคิดว่าเขาหลับหรือตาย
เขาน่าจะแกล้งตาย เ
มันบอกว่ามันหลับ กัดไหม ไม่กัดครับ จับดิ
มื่อกี้ยังนอนอยู่เลยโดนปลุกขึ้นมาทำงานซะแล้ว
เอ้ยน่ารักอยู่นะ
เขาจะบินไหมคะ
ไม่ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปสู่ความบันเทิงกันอีกจุดหนึ่งแล้ว
ไปไหน
ร้อน ร้อนไม่เลิก
เอาเนี่ยถือมาก็ต้องใช้
ปกติมางานวัดเธอทำกิจกรรมอะไร
ปะโป่งขึ้นชิงช้าสวรรค์ สาวน้อยตกน้ำเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า
หมายถึงว่าขึ้นไปนั่งเอง
ปลาเขา แต่วันเนี้ย
โหดเยี่ยมมากงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าที่วัดเนี้ยจะมีกิจกรรมอย่างที่อิงเคยทำไปหรือเปล่าภารกิจที่เราจะท้าดวลกันนั้น จะเป็นอะไรยังไงบ้าง
นี่ยังคิดไม่ออกนะว่าบทลงโทษจะเป็นอะไร
ไปดูก่อนไหมว่าเขามีหรือเปล่า
แต่พูดเลยว่าไม่ปาณี
ไอ้สิ เธอ เฮ้ยเธอทำไมมันเงียบวะ
ว่าแต่หาถังขยะให้เราได้ยังอะ
เอายังไม่ได้ทิ้งอีกเหรอ
น้อง เขาอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปเลย
นู่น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  อ๋อถังขยะนู่นถังแดง
ไหนอะ ไหนวะ
นู่นสีแดงมึงรู้จักสีแดงไหม ตรงนี้ใกล้กว่าแล้วก็หลอกมันวิ่งไปนู่น
หลอกให้เดินทำไมวะ
แมว ค่ะ อ่ะอิงทูจ้า
สวัสดีค่ะ น้องกองกลัวแล้วนะ โอ้ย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 
อ้าวอ้าว เนี่ย
เอาสามตัวตรงหนู
กลับมาก่อน กลับมาก่อนน้องหนีวะ พูดถึงกิจกรรมงานวัดที่เธอพูดมาเมื่อกี้ เธอถนัดสิ่งใดที่สุดอะ เลือกมาหนึ่งสิ่ง
ชิงช้าสวรรค์
เล่น
จริงๆ
ถนัดยังไง skill มันดียังไงเล่าสิ
ไม่กลัวความสูง
อ๋อ
ในขณะที่คนอื่นแบบกรี๊ดกร๊าดเลยมันสูงจังเลย
ชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะมีคนกรีดด้วยเหรอ
ใช่ ไม่รู้เด็กๆถือว่าชนะเด็ก
ไป
นี่คือชนะเด็กแล้ว
อ๋ออะแล้วไง
แต่ว่า skill ปาโป่ง skill ยิงปืนปาป๋องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ เออ อ่ะ
พูดเลยว่าไม่ได้
10 ดอกเข้ากี่ดอกโป่งแตกกี่ลูก
น้อยกว่าครึ่ง เอางี้ดีกว่าแต่ดูก่อนว่าวันนี้ skill จะ up หรือว่าจะ down
เออโตแล้วเนาะมันก็ต้องเก่งขึ้นดิวะ
โตแล้ว ไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว skill แบบว่าอาจจะพัฒนายังไงก่อน
เออ ได้ยินเสียงยังความบันเทิงได้เริ่มขึ้นแล้วเต้นไปจ้ะ สติดีเปล่า
ไม่ดี นี่ว่าไม่พ้นนมแป้ง เอาไหนมาดูดิว่าได้อะไรบ้าง
อ้าว โอ้ยมีสบู่ด้วย
มีสบู่ มีแก้ว
เอา กระปุกออมสิน
กระปุกออมสิน อ่ะ
ครับผม
ก็ใช้งานได้อยู่นะอันเนี้ย
เอาอันนี้
น้ำส้ม
หิวน้ำไม่ใช่หรอ
ยัง
เทใส่แก้ว
ไม่เป็นไร ทุกคนบทลงโทษของการยิงปืนถ้าใครแพ้อิงจะให้ ปั่นจิ้งหรีด
ไม่มีรางวัลนะคะทดสอบความน่าจะ
ดูดิ ดูดิใครจะชนะใครจะแพ้
เดี๋ยวฉันหาก่อน
อนาถไหมอ่ะ นั่งนับเหรียญ40 บาทเย้
ขอบคุณค่ะอ้าว
ผู้แพ้ของเกมนี้ก็คือต้องปั่นจิ้งหรีด20 รอบตรงนี้
คืออะไร
ปั่นจิ้งหรีด
ใครร่วงก่อนชนะ
ใครยิงร่วงได้มากกว่ากันชนะ
อ่ะ
มีทั้งหมด8ลูกนะคะใครยิงร่วงได้มากกว่ากันคนนั้นชนะส่วนผู้แพ้
ถือ
ปั่นจิ้งหรีด
ดึงปืนให้ลงก่อนมึงอะ
ทำยังไงนะยังไงอะ
หยิบลูกกระสุน
เนี่ย ใส่เงี้ยเหรอ
เอาใจ
ผ่านไปแล้ว3ดอกยังไม่ลงเลยสักดอกนึง
เขาให้ยิงตุ๊กตาเขาไม่ได้ให้ยิงไม้
ไปไหนล่ะ เก็บ
ตอนนี้เรายิงลงไปแล้ว1ตัว ให้นางก่อน คิดว่าไม่น่าได้ โอ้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  แถมมาแถม
โอเค ยอมแพ้
แถมจิ้งหรีด
เปิดพัดลมรอเลย ทำไงวะนี่เหรอ
เปิดพัดลมค่ะเปิดพัดลม
โอ้
โอ้โห อนาถแท้ ขึ้นชิงช้าป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งหมุน จิตใจทำด้วยอะไรเพิ่งปั่นจิ้งหรีดเสร็จชวนขึ้นชิงช้าสวรรค์
เป็นไงเมื่อกี้
มึนจริงๆผ่านไป9 รอบก็คือไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างก็คือเป็นทรงกลมอย่างเงี้ย
บ้านหมุนเหรอ
มันหมุนไม่ไหวจริง
แล้วเป็นไง skill การยิงปืนเธอ
ก็ดีอยู่นะ
ไม่ตุ๊กตามันอ้วน
เออมันมีน้ำหนัก
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่สู่จุดสูงสุดของชิงช้าสวรรค์ เธอว่าเขาจะให้เรานั่งได้กี่รอบ
จนกว่าเราจะร้องขอชีวิตอ่ะ โอ้ยเสียวเสียวเสียว
เสียวเหรอ
เสียว
ไหนบอกว่ากล้าแกร่งไง
ตั้งแต่เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรเก่งเลย
ไหนบอกว่าชนะเด็กไง
ไม่เก่งแล้ว
เธอหายเมายัง
ยัง แล้วพากูมาขึ้นที่สูงเนี่ย
แกว่ง
จิตใจ
มันแกว่งด้วยนะ
จะฆ่ากูเหรอ พอแล้วมั้ง
ฆ่าอิงไม่ใช่เรื่องยาก
พอแล้วมั้ง
มีคนทนไม่ไหวแล้วหนึ่ง
ยังไงอ่ะ ขอเขาลงเขายังจะให้ขึ้นไปอีกรอบนึง
เขาบอกว่ากลัวเราไม่คุ้ม
ไปดูโลกไปเถอะค่ะ
อ่ะรีวิวการขึ้นชิงช้าสวรรค์ตอนอายุ30สิ
ทุกอย่างดูเป็นของจิ๋วไปหมดเลยค่ะ
สภาพเป็นไง
หัว ต้องเย็บประมาณ10 เข็ม
จากเดิมก็ปกติก็ออมอยู่แล้วเนาะแกโดนโขกไปประมาณ 3-4 รอบ อาการหนักคอยดู
น้ำแดง น้ำแดง
สมกับการเป็ กุมาร อ่ะเป็นไงเสร็จจากงานวัด
ก็รู้สึกว่าพอได้พอย้อนวัยกรุบกรีบ
ล่วงไปกี่ตุ๊บ
หนึ่งตุ๊บพอแล้วเขิน แล้วก็พร้อมกับร้องขอชีวิตในการขอลงจาก ชิงช้าสวรรค์อีกหนึ่ง
ก็คือที่เสียไปคนละ30 บาทอะไม่คุ้มเลยนะที่ขึ้นชิงช้าสวรรค์เมื่อกี้
ขึ้นประมาณ5 บาท คือชิงช้าสวรรค์นะเหมือนเขาไม่ได้ทำมาให้เรา
มันเล็กมากจริงๆทุกคน
เข้าไปก็คือต้องอยู่อย่างเงี้ย
เออคือตอนเด็กๆตอนที่ขึ้นอะก็รู้สึกว่าแบบเออทุกอย่างมันกว้างใหญ่เนาะพอโตแล้วอะรู้สึกว่าเอ้ามันเล็กนี่หว่า
แค่เข้าไปหัวกูก็โขกแล้วค่ะ
ใช่
เอาอะไรมาใหญ่ก่อน จริงๆวันนี้คือเจ็บคอและเพราะว่าเมื่อกี้ตะโกนแข่งกับลำโพงที่วัด
เธอไม่ได้แค่เจ็บคอ เธอวิงเวียน
บ้านหมุน บ้านหมุนไปอีกต่างหาก อ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกับกิจกรรมหลังเลิกงานของเรานะคะถึงเวลาไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้พร้อมลุยงานต่อ
เออสนุกสนาน ใช่ โอเค
ก็
ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะฝากช่องน้องใหม่ไว้ด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
เอา
โทรกลับไปเลยเดี๋ยวฉันได้สกูตเตอร์ฉันก็จะไม่โทรบอกเธอนะ
อันนี้สินค้าเข้าได้นะคะเฮ เชอเดนีเซนโทนีเซนโท